การเมืองเมืองไทยมันจะดีได้เมื่อพวกเราสนใจ เมื่อพวกเรากล้าพูดความจริง ไม่ยอมให้นักการเมืองอยู่บนเวที แล้วโกหกเรา เราถอยหลังไม่ได้นะครับ ในการเลือกแต่การสัญญา ที่ไม่มีน้ำหนัก คุณควรจะโมโหผม หรือคุณควรจะเอาไปปรับปรุง วิธีหาเสียงวิธีสัญญากับคนไทยอย่างแท้จริงขอบคุณมากครับ ผมอยากยืนเคียงข้างนักการเมือง นะ that inspires me ที่ให้ความหวังกับผม ว่าถ้าผมเลือกคะแนนให้เขาแล้วเนี่ย เขาจะไม่โทษ คนเก่า แต่เขาจะทำสิ่งใหม่ แล้วเขาจะทำยังไงให้ประเทศไทยเนี่ยกลับมาเป็น land of smile ไม่ใช่ land of hate ไม่ใช่เกลียดกันโกรธกัน ผมอยากได้นักการเมืองที่ไม่โทษ ที่ไม่ด่า ที่ไม่ว่าอดีต แต่สร้างอนาคตให้ผมเห็นอย่างชัดเจน เวลาไม่ช้าไปนะครับสำหรับ6คนที่บนเวทีนะผมทั้ง6คนเนี่ยหวังว่าจะกลับไปดูเทปของตัวเองบนเนชั่นนะแล้ววิเคราะห์ด้วยสายตา ที่ให้ทะลุ ว่าสิ่งที่คุณพูดวันนี้ สุดท้ายแล้วประชาชนได้ผลประโยชน์จริงไหม ก็ขอชม The Nation อีกทีหนึ่งนะจัดงานได้ดี ดีใจที่มี สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วก็หวังว่าจะจัดกันบ่อยๆคนไทยครับ เราต้องวิเคราะห์ด้วยสมองเราต้องเห็นด้วยตาเราต้องฟังด้วยหู เรามีสิทธิ์ที่จะชอบใครก็ได้ เรามีสิทธิ์ที่จะเกลียดใครก็ได้ แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะหลงกลเขา ในการที่เราไม่วิเคราะห์และพิจารณาอะไรให้ลึกซึ้งก่อน การเมืองเมืองไทยมันจะดีได้เมื่อพวกเราสนใจ เมื่อพวกเรากล้าพูดความจริง เมื่อพวกเรา ไม่ยอม ให้นักการเมืองอยู่บนเวที แล้วโกหกเรา ต่อหน้าต่อตา หรือพูดในสิ่งที่มันเป็นจริงไม่ได้ ผมเป็นห่วงอนาคตให้ลูกผมครับ ผมเป็นห่วงอนาคตให้กับป้าผมน้าผมพี่ผมที่กำลังจะแก่ขึ้น การเลือกตั้งคราวนี้จะเป็นผู้ว่ากทมจะเป็นผู้ว่าพัทยา จะเป็นสนามใหญ่เนี่ย พี่น้องชาวไทยครับ เราถอยหลังไม่ได้นะครับ ในการเลือกแต่การสัญญา ที่ไม่มีน้ำหนัก นี่คือรายงานนะครับจากโครงการที่ผมได้ไป Nation Talk วันนี้ครับ ถ้า หัวหน้าพรรคคนไหนโกรธผมไม่พอใจกับผมวิจารณ์นะ ผมไม่ขอโทษนะ นี่ความรู้สึกผมผมมีสิทธิ์ แต่ผมอยากให้คุณกลับไปคิดหน่อยว่าที่ผมวิเคราะห์เนี่ย คุณควรจะโมโหผม หรือคุณควรจะเอาไปปรับปรุง วิธีหาเสียงวิธีสัญญากับคนไทยอย่างแท้จริงขอบคุณมากครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ